อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto CRAZE in Thailand ก่อนเริ่มการเดินทางสุดพิเศษในวันนี้เพราะเราจะพาทุกคนไปสัมผัสความหรูหราเหนือระดับกับเรือสำราญที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือเรือ Bangkok Empress ที่ถูกออกแบบในสไตล์ Royal Thai ที่งดงามผสมผสานความล้ำสมัยเข้ากับเอกลักษณ์ทางศิลปะไทยได้อย่างลงตัว เรือสำราญลำนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะสำหรับการท่องเที่ยวในทะเลแต่คือสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและความภาคภูมิใจของประเทศไทย Bangkok Empress มีการออกแบบภายนอกด้วยโครงสร้างสีขาวสะอาดตาตัดกับเส้นสายสีทองที่ได้แรงบันดาลใจจากลายไทยและสถาปัตยกรรมแบบวัดโบราณ ทุกรายละเอียดถูกตกแต่งให้สะท้อนถึงความเป็นราชวงศ์และวัฒนธรรมอันทรงเกียรติ ความยาวลำเรือเกือบ สามร้อย เมตร ทำให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้หลายพันคนพร้อมทั้งพื้นที่กว้างขวางสำหรับการพักผ่อนและกิจกรรมบันเทิงต่างๆ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในผู้โดยสารจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ผสมผสานความร่วมสมัยกับความเป็นไทยอย่างแท้จริง พื้นหินอ่อนสีขาวสลับทองเฟอร์นิเจอร์ไม้สักแกะสลักอย่างประณีต พร้อมการจัดวางไฟระย้าคริสตัลที่ให้แสงสว่างอันนุ่มนวล เสริมบรรยากาศให้หรูหราและโรแมนติก พื้นที่ส่วนกลางถูกออกแบบให้เปิดกว้าง มีหน้าต่างกระจกสูงจากพื้นจรดเพดานที่มองออกไปเห็นวิวทะเลอันดามันและอ่าวไทยได้แบบพาโนรามา ในด้านของสเปคเรือสำราญลำนี้ติดตั้งระบบขับเคลื่อนรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้เทคโนโลยีไฮบริดเพื่อลดการปล่อยมลพิษและเสียงรบกวน ขณะเดียวกันยังคงพลังงานสูงทำให้การแล่นเรือเป็นไปอย่างราบรื่นแม้ในสภาพทะเลที่ไม่สงบ ด้วยเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงและโครงสร้างที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ทางน้ำ ทำให้ Bangkok Empress สามารถแล่นได้เร็วและมั่นคงให้ความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้โดยสารทุกคน สิ่งอำนวยความสะดวกภายในมีครบถ้วนทั้งห้องพักสุดหรูที่ตกแต่งด้วยแรงบันดาลใจจากราชสำนักไทย ภัตตาคารอาหารนานาชาติและอาหารไทยชั้นเลิศ สปาระดับโลกที่ใช้สมุนไพรไทยแท้เพื่อการผ่อนคลาย รวมถึงสระว่ายน้ำกลางแจ้งที่ล้อมรอบด้วยลวดลายดอกบัวทองคำ นอกจากนี้ยังมีห้องประชุมล้ำสมัยสำหรับนักธุรกิจ และห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับงานหรูหราระดับนานาชาติ ในด้านฟีเจอร์เพื่อความบันเทิง Bangkok Empress มาพร้อมโรงภาพยนตร์สามมิติลานกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับกีฬาทางน้ำ และเวทีการแสดงที่มีโชว์ศิลปะไทยร่วมสมัยให้ผู้โดยสารได้เพลิดเพลินทุกค่ำคืน เทคโนโลยีสมาร์ทโฮมถูกนำมาใช้ในทุกห้องพัก ผู้โดยสารสามารถควบคุมไฟอุณหภูมิและระบบความบันเทิงได้เพียงปลายนิ้วผ่านแอปพลิเคชัน ความพิเศษอีกประการคือดีไซน์ที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เรือใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วนระบบบำบัดน้ำเสียที่ทันสมัยและมีการจัดการพลังงานด้วยพลังงานแสงอาทิตย์บางส่วนบนดาดฟ้า ทำให้ Bangkok Empress ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราแต่ยังเป็นตัวแทนของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนในภูมิภาคนี้ ผู้โดยสารที่ได้สัมผัสกับประสบการณ์บนเรือลำนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือการเดินทางที่ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบาย ความบันเทิงและความสง่างามของศิลปะไทยอย่างแท้จริง ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายความเป็นไทยที่ทันสมัยในขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งรากเหง้าทางวัฒนธรรม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงหรูหราและต้องการสัมผัสความเป็นไทยในมิติใหม่ Bangkok Empress คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านการออกแบบที่งดงามสเปคที่ล้ำสมัยและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งการพักผ่อนและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO CRAZE in Thailand เพื่อไม่พลาดรีวิวและการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับยานพาหนะหรูเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเดินทางทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป